เรียนท่านพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์ จริตเอกท่านรองผบตรครับ ท่านพลตำรวจโทศรีวราห์ รังสีพราหมณกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาทุกท่านนะครับ ผมพลเอกสรายุทธ จุนวัฒน์ครับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากขออนุญาตรายงานเหตุการจับกุมคนร้ายคดีปล้นทรัพย์ครับ เมื่อ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะครับโดยใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์นะครับและขับรถหลบหนีไปฝ่ายป้องกันปราบปรามและฝ่ายสืบสวนได้ดำเนินการเข้าพื้นที่ตรวจสอบหาตัวคนร้าย ขณะที่ทำการตรวจสอบนั้นนะครับก็มีผู้เสียหายทยอยเดินทางแจ้งข้อความร้องทุกข์ที่สน.หัวหมากอย่างต่อเนื่องครับจนกระทั่งนะครับเวลาประมาณ ศูนย์สองจุดสองศูนย์ นครับได้มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสว่ามีจะมีลูกคนร้ายอยู่ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าครับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปรามจึงได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อมในบริเวณพื้นที่นั้นครับคนร้ายเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็ได้ทิ้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสองคันนะครับหลบหนีนะครับโดย คนแรกนะครับหลบหนีข้ามคลองนะครับคลองแสนแสบนะครับไปที่ซอยฝั่งตรงข้ามคือซอยเสรีเก้าครับผมและอีกคนหนึ่งก็ได้เลี้ยวขวาข้ามคลองนะครับ ไปทางด้านวัดศรีบุญเรืองครับ หลังจากนั้นครับนายธนพัฒน์หรือโมเป็น คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ที่บริเวณซอยรามคำแหง สี่สิบ หน้าแสงตะวันอพาร์ตเมนต์ครับ เอฟ เค เจ ครับย่อมาจากแฟลตนะครับคลองจั่นครับซึ่งมีสมาชิกอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนครับโดยมีจุดมั่วสุมนะครับอยู่ที่แถวแฟลตคลองจั่นครับซึ่งในวันเกิดเหตุครับก็มีปัญหากันครับอยู่ที่ กับกับคู่อรินะครับก็เข้ามานัดตกลงกันนะครับปัญหากันทะเลาะวิวาทกันมีการชกต่อยกันนะครับในพื้นที่ของทางด้านสน.หัวหมากหลังจากนั้นครับ กลุ่มคนร้ายจำนวนห้าคนครับคือประกอบด้วย ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับและผู้ต้องหาที่สองและผู้ต้องหาที่สามนะครับและมีคนร้ายที่หลบหนีสองคนนะครับได้ออกตระเวนทำการปล้นทรัพย์และชิงทรัพย์ดังนี้ครับ ที่บริเวณหน้ากกทนะครับเวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งห้า น.ช่วงเวลาเกิดเหตุทั้งสิ้นเนี่ยครับเจ็ดรายก่อนถูกจับกุมตัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลาตีหนึ่งสิบห้าจนถึงเวลา ตีสองสิบนาทีใช้เวลาห้าสิบห้านาทีก่อเหตุทั้งสิ้นเจ็ดรายครับ
แล้วก็ปืนจ่อหัวคนค่ะ แล้วก็กระชากหนูลงมาจากรถ ค่ะ แล้วก็ค้นค้นหาทรัพย์สินที่อยู่ในตัวค่ะ ได้ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ ไม่มีอะค่ะ
อยากจะบอกชาวบ้านไหมอยากจะบอกประชาชนไหมน้องที่คนอื่นโดนแบบนี้ น้องรู้ไหม มีคนอื่นโดนบ้างไหม แบบเนี้ยที่น้องโดน
ค่ะมีเด็ก ที่ ที่เจ็ดสิบ
อยากจะบอกเอ่อพรรคพวกที่
แล้ว ขอให้คนที่คิดผิดอ่ะเลิกซะ เพราะว่าเพื่อนผมยังอยู่ ไอ ซี ยู อยู่ ขอให้สำนึกได้ด้วย ครับ
เพื่อนน้องเพื่อนน้องเองเหรอ
ครับผม
เขาขัดขืนใช่ไหมต่อสู้หรือว่าอะไรไม่ขัดขืนเลยอ่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเป็นอุทาหรณ์ที่จะต้องระมัดระวัง
เดียวหรือว่าแบ่งหน้าที่กันทำ
ครับเอ่อเป็นเอ่อแบ่งหน้าที่กันทำครับผม
แบ่งหน้าที่กันทำก็คดีเดียวนะ
ครับผมครับ
ใช่ไหม
ครับเออแต่เอ่อแบ่งหน้าที่กันทำในมีเอ่อในส่วนของเอ่อมีอยู่สี่จุดครับที่ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์สองรายก็พยายามล่าทรัพย์ครับผมที่คนร้ายหลบหนีครับ
เออ ก็คือแบ่งหน้าที่กันทำ
ครับผมครับ
นะ
ครับผม
แล้วที่เหลือจริงเนี่ย
ครับผม
ไอ้ที่ที่ยิงเขาอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ยิงเขายังไง
เอ่อชิงทรัพย์เอ่อที่ยิงเขาเนี่ยเป็นปล้นทรัพย์จะมีคนร้ายหลบหนีคนหนึ่งครับชื่อเอ่อในบาสครับเอ่ออันนี้เป็นเอ่อปล้นทรัพย์ที่ว่าชิงจักรยานยนต์ครับผม ครับตอนนี้กำลังติดตามเอ่อคนร้ายพร้อมทรัพย์จักรยานยนต์ให้ผู้เสียหายอยู่ครับ
ก็คือสี่คดีแรกเนี่ยมันแบ่งหน้าที่กันทำวางแผนกันมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วอันหลังนี่ก็คือ อ่าแยกแยกกันแล้วเออ
ครับแยกแยกกันยิงครับผม
ถามใครใครเป็นหัวหน้าเนี่ยสามคนเนี่ย
เอ่อโมครับคนคนแรก
ใครเป็นหัวหน้า อ้าว เอาตอบดิมึงแบ่งหน้าที่กันทำไงถือยังไง
ผมผมไม่ได้แบ่งหน้าที่ครับผมไปผมก็ไปด้วยกันครับ
เออไปด้วยกันมึงไปด้วยกัน
แต่ว่าที่ไปเพราะว่า พวกผม กินยาตัวกินยาตัวหนึ่งแล้วมันเมาครับ และและแล้วมันระงับสติไม่อยู่ครับ
ยาที่ว่าเนี่ยอธิบายสั้นๆเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
โซแลมครับ โซแลมครับ
ประกอบด้วยอะไรบ้าง
โซแลมครับเม็ดเป็นยาเม็ดครับ
แล้วอย่างอื่นนะ
อย่างอื่นอย่างอื่นไม่เกี่ยวครับ
ที่ที่เรามาผสมเองอ่ะมีไหม
อย่างอื่นไม่มีครับ ที่ผมทำผิดไปที่ผมและน้องทำผิดไป ก็เพราะความเมาและความคึกคึกคะนองของผมครับ ผมขอโทษครับ บ้านอยู่แล้วครับ
แล้วรถจักรยานยนต์น่ะ รถรถจักรยานยนต์สองคันน่ะ
ป้าป้าป้าผมซื้อให้ด้วยเงินสดและเงินเงิน บริสุทธิ์ครับ
แสดงว่าป้ารู้เห็นด้วยดิซื้อมาทำแบบเนี้ย
ป้าไม่ได้รู้เห็นครับผมซื้อออกมาตอนแรกผมทำงานครับ
เออ แล้วไง ไอ้เวฟเนี่ยเวฟของใครเวฟอ่ะ
ไว้ของผมครับ
เออซื้อจากไหน
ทวีทรัพย์ครับ
เออไม่ใช่
ทำงานครับ
ต่อ ต่อคนทั่วไปอย่างไรหรือว่า มีความเห็นยังไงบ้างอืมพูดดิ
ก็ควร ระมัดระวังกว่าเดิมครับ ผมก็ไม่รู้ครับมันมันก็